ปลูกวันนี้ได้กินวันหน้ามัวแต่คอยท่าจะไม่ได้กินสักทีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูการเจริญเติบโตของทุเรียนต้นคู่ที่หลังบ้านกันดีกว่าครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาติดตามรับชมใหม่แล้วยังไม่ได้ย้อนกลับไปดู คลิปที่ผมทำไว้ว่าเป็นคลิปแรกนะเพื่อน เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมทำว่า เล่นเพ่งแผง อี พี สอง ปลูกทุเรียนต้นคู่ที่หลังบ้านนะ สามารถที่กดเข้าไปชมได้เลยนะครับ ก็วันนี้ เป็นระยะ <laughs> ระยะเวลาเจ็ดเดือนแล้วครับเพื่อนๆ ทุเรียนต้นคู่ที่หลังบ้านที่ผมปลูกไว้ที่ที่หลังบ้านผมอะนะเพื่อน เวลาก็เดินไวอยู่นะครับผ่านไปเจ็ดเดือนแล้ว การเจริญเติบโตเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนคิดว่าพอไปไหวไหมครับพอพอจะไปต่อได้ไหม คือในใจผมอะ ผมก็ ว่ามันก็โอเคนะมันก็พอไปได้เรื่อยๆ ครับเพื่อนๆ เจ็ดเดือน ผมปลูกแบบอินทรีย์นะเพื่อนนะ นะ คือก็อาจจะโตอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตแบบหวือหวา เพื่อนเพราะว่าเป็นปลูกแบบอินทรีย์ ใช้แต่ปุ๋ยขี้ไส้เดือนอย่างเดียวครับเพื่อน แล้วก็ตอนแรกๆก็ ใช้ปุ๋ยผักตบชวาด้วย รองพื้นนะครับ เนี่ย แล้วก็มันเป็นถัดจาก อี พี ย่อย อี พี ที่สามที่ผมทำไปว่า ต้องรอดทุเรียนเล็กปลูกใหม่กับหน้าร้อนปีแรกครับเพื่อนๆตอนนี้ก็โอเคครับเพื่อน เราผ่านหน้าร้อนปีแรกมาแล้ววันนี้วันที่ สิบสามมิถุนายนนะครับเพื่อน สองห้าหกสี่ครับ โอ้ เจ็บไม้ ผ่านหน้าร้อนมาได้อยู่ครับเพื่อนครับ เนี่ย ก็โอเคครับเพื่อนก็ ก็ดีใจเพื่อนนะมันก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆครับแต่ว่าใบมันเนี่ยโดนแมงกัดครับเพื่อน ผมหาลูกเหม็นมากะว่าจะเอามาไล่ไม่รู้มันได้หรือเปล่า แล้วก็จะมีลักษณะของปลายใบไหม้ด้วย แล้วมันเป็นเชื้อราหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ โรยปูนขาวไปด้วย โรยปูนขาวแก้ไว้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมาถึงเดือนเนี่ยครับเพื่อน แตกยอดใหม่รอบสุดท้ายนะ ยอดร่วงครับเพื่อนๆนะ ยอดอ่อนแบบเนี้ย ร่วงนะ แล้วก็ใบแก่ร่วงหมดเลย มันจะมีใบแก่อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆใบเดียวเท่านั้นเอง ตอนนั้นก็ลุ้นอยู่ครับว่าโอ้มันจะรอดหรือเปล่าวะ <laughs> เราจะใบเดียว สรุปแล้วก็คือใบอ่อนก็ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นใบแก่แล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ครับเพื่อนๆรอดไป วิธีการดูแลให้มันรอดหน้าร้อนนั้นเพื่อนนะคือว่า ต้องให้น้ำสม่ำเสมอครับเพื่อนแล้วก็ให้น้ำถึงระดับรากนะเพื่อนนะ ระดับรากลึกของมันอะรากแก้วอะมันถึงจะอยู่รอดครับเพื่อน แต่ส่วนใหญ่ผมรดก็คือว่ารดเป็นการประคองตัวนะเพื่อนรดสีสีบัว แต่ว่าโชคดีที่ว่า ได้น้ำฝนจากพายุฤดูร้อนนะเพื่อนเอามาช่วย โอ้ได้น้ำฝนอยู่สี่ครั้งอะรอดเลย อันนี้ ก้านยาวนะเพื่อนนะ อันนี้หมอนทอง หมอนทองเริ่มไล่มานะครับตอนแรกกะว่าจะโตไม่ทัน โอเคครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ ใส่กระดิ่งไว้ด้วยนะผมจะอัปเดตการเจริญเติบโตของ ทุเรียนต้นคู่ที่หลังบ้านให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนสามารถที่จะปลูกทุเรียนเอาไว้กินเองที่บ้านนะครับเพื่อน จะได้มีของอร่อยไปกินครับไม่ต้องซื้อเขา โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม โชคดีนะ